Picnic with my best friends. We start to plan what we will.
Morning วันนี้เรากำลังจะ check out จากที่โนโวเทลแล้วก็เดี๋ยวคืนนี้เราไปนอนที่รายา แล้วก็เดี๋ยวเราไปคาเฟ่แบบจุกอีกแล้ววันนี้ ไป ไปกัน
ได้ค่ะเอสตา
โอ้ ได้มิชลินด้วย ค่ะ โอ้ล้างมือล้างมือ
มาแล้ว มานี่ไหม
นี่ หมูเจงเจง อืม แต่มันเจ้มจนน้อยกว่าที่คิดนิดนึง
อืมใช่ใช่ใช่มันเหมือนมันมัน นี่นิดนึงอ่ะ
อืม แดดออกแล้ว ตอนแรกก็คือฝนตก เมื่อวานก็ฝนตก ไป
Now life's back in color, and everything's feeling brand new. Well, I read that the French always say what's on their mind, leaving lipstick stains on
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่คาเฟ่กลินนะคะ ก็จะมีตัว coffee แล้วก็ non coffee ให้เลือกอยู่หลากหลายเมนูเลย แล้วก็ขนมเยอะมากเช่นเดียวกัน แต่ว่าเรากลัวอิ่มนะ เราก็เลยสั่งมาแค่น้ำนะคะ คาเฟ่ก็คือให้ feel แบบเกาหลีมินิมอลสุด คือถ้าใครแบบชอบแนวเกาหลีมินิมอลก็แนะนำให้มาที่นี่เลย Outdoor ก็สวย Indoor ก็สวยค่ะ
Magic in the air as you're watching people dance by sand. Midnight in Paris, oh what a feeling.
หนึ่งสองสาม
Steps on cobblestones.
สำหรับหลายๆคนที่ ดี เอ็ม เข้ามานะกระเป๋าที่บีบีใช้ในทริปเชียงใหม่นี่คือไซส์นาโนนะคะ Nano Camera สี Honey and Cream แล้วก็อีกใบหนึ่งเป็น Beige and Cream ค่ะ
Right across the Notre Dame.
มาต่อกันอีกร้านหนึ่งร้านมูนะ อันนี้ก็คือจะมีโดนัทขาย แล้วก็มีแบบไส้ที่แบบอร่อยมากๆทุกคน อันนี้สั่งมาก็จะเป็นสตรอเบอรี่นะคะ เป็นแบบ signature ของร้านเขาข้าวกลางวันวันนี้นะ กินที่ร้านพริกทอดก็จะเป็นอาหารเหนือ มีน้ำเงี้ยว มีแบบว่าหมูทอด หมูกรอบอะไรเงี้ย อร่อยมากมาถึงอีกคาเฟ่หนึ่งนะคะ ที่เดินมาจากร้านพริกทอดได้เลยนะ หาที่จอดแถวร้านพริกทอดหรือว่าใกล้ๆตรงนี้ก็คือสามารถเดินถึงเลย ก็คือ For High นั่นเอง บรรยากาศดีมาก feel แบบว่าเฮ้ยอยู่ญี่ปุ่นปะเนี่ยอะไรเงี้ยทุกคน เครื่องดื่มที่สั่งก็มีโกโก้กับชาเขียวนะ ก็คืออร่อยทั้งคู่แล้วก็ราคาไม่แรงมากนะคะ ส่วนใครเป็นคอกาแฟก็มากินที่นี่ได้นะคะ แต่ว่าร้านจะเล็กนิดนึง ก็ถ้ามากันเยอะๆอาจจะไม่ค่อยสะดวก แต่ว่าเรามากันสองคนก็เลยโอเค
บ๊ายบาย
ทุกคนตอนนี้บี่บี๊ก็มาถึงโรงแรมแล้วนะคะ หลังจากที่ตะลุยกินตะลุยคาเฟ่มาแบบหนักเหนื่อยมากนะ เดี๋ยวจะพาไปดูห้องก่อนห้องสวยมาก เป็นแบบมินิมอลรีสอร์ทที่แท้ true ที่เราชอบเลย ไปไปดูกัน นี่เข้าไปก็ จะเจอระเบียง ซึ่งใหญ่นะทุกคนใหญ่พอสมควรเลยซูมเอาให้ดู เป็นแบบนี้ แล้วก็จะเจอกระจก Hi แล้วก็จะมีเป็นตัวมินิบาร์นะคะ อยู่ตรงนี้ ก็จะมีน้ำดื่มให้ จริง อยู่ในนี้ แล้วก็พวกชาจะอยู่ในนี้ มี snack นะคะ แล้วก็ตู้เย็นอยู่นี่เลย ฝั่งนี้ก็จะเป็นแก้วชา กาน้ำร้อน ถัดมา ก็จะเป็นตรงนี้ ห้องนอน ก็เจอผู้หญิงสวยๆหนึ่งคนอยู่ด้านหลัง <laughs> ก็จะมีเตียงนอนนะคะ แล้วก็ พื้นเป็นแบบเนี้ยก็คือน่ารักมาก นี่คือมุมระเบียงถ้ามองจากห้องนอนนะคะ ด้านในก็จะมีเก้าอี้แล้วก็มีเหมือนเป็นโซฟาใหญ่อีกตัวหนึ่ง ก็คือเป็นเบาะให้เราสามารถนอนกลิ้งเล่นได้ ก็คือความลึกของเบาะก็คือลึกมากทุกคนเป็นเมตรอะ เออ นอนอีกคนเลยยังได้ ถัดมาเป็นทีวี แล้วก็มีม้านั่งยาว ก็เตียงนะคะ ตรงนี้เดินเข้าไปจะเป็นห้องแต่งตัวนะคะ ก็มีเชลฟ์ต่างๆ ตู้เซฟ จะบอกว่าชุดและกระเป๋าพวกเราคุมโทนกับโรงแรมมากนะคะ ของที่ RAYA HERITAGE นะคะ ก็มีหมวกให้ด้วย รวมไปถึงนี่เป็นย่าม <laughs> น่ารัก รองเท้าแตะ จากตรงนี้ก็สามารถทะลุไปที่ห้องน้ำ ทันทาน มีบาทโรบนะคะ ก็มีบาททับ นี่ก็คือมุมจากห้องน้ำออกไปที่ห้องนอน Hello again น่ารัก ก็อันนี้จะเป็นโซน shower ซึ่งมี shower แบบนี้ แล้วก็อีกด้านหนึ่งเนี่ย ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ เปิดให้ดู นี่เลย ข้างบนเป็นแบบนี้ ประมาณนี้เดี๋ยวไปพักผ่อนก่อน แล้วเดี๋ยวจะเก็บภาพสวยๆของโรงแรมนี้มาฝากค่ะ
Better to have a short life that is full of what you like doing than a long life spent in a miserable way.
อืม ขอบคุณค่ะ วันนี้ก็กินข้าวเย็นที่โรงแรมเลยนะ ขี้เกียจออกไปแล้วเพราะเหนื่อย อันนี้ก็จะมีแบบเป็นแกงนะคะ น่าจะเป็นของทางกัมพูชานะ แล้วก็เขาจะมีออเดิร์ฟเล็กๆมาให้เป็นแบบพวกลาบพวกอะไรเงี้ยกินกับผัก แล้วก็ที่สั่งมาอีกอันนึงก็คือเป็นเมี่ยงปลา ซึ่งเขาจะม้วนตัวปลาเนี่ยอยู่ในใบที่ห่อมาเนี่ยค่ะ ตรงเนี้ย แล้วเราก็สามารถเอามาทำเป็นเมี่ยงเป็นคำๆด้วยตัวเองได้เลยที่โต๊ะค่ะ
สุขสันต์วันเกิดค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ อุ้ยน่ารักอ่ะ หมุนหมุนให้ไหม
อ่าหมุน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 
น่ารักอ่ะ
อ่ะซูมให้ ตาดา
I'm starting to think it doesn't have to be this way. I don't have to wash away the pain with liquor courage, lick, liquor courage. I lick discourage, I lick, lick discourage now.
อืมนี่ ไงนี่ไง
I'm starting to think it doesn't have to be this way. I don't have to wash away the pain with liquor courage, lick, liquor courage.
น่ารักเธอ ชิลมาก
I lick discourage, lick, lick discourage. I You know what I've been through. It feels like there's no use, but I won't be happy to. Maybe twenty twenty is the year I bloom. For crying out loud, fuck you. I'ma turn a new leaf, it's true. No more time to be confused. Take a trip out to Rome and out my room. I'm starting to think it doesn't have To be this way, I don't have to wash away the pain with liquor courage, lick, liquor courage. I lick discourage, I lick, lick.
คุณผู้ชม <laughs> เมื่อกี้ไปเดินดูโรงแรมอะคือชิลแล้วสวยมาก
จริงแบบอากาศเย็นมากแบบดีอ่ะชิลแบบสุด
เออ ชิลมาก เออ ที่นี่คือไปคอมเมนต์ให้มาแล้วใครอยากพักใจ
ๆจริง
เดี๋ยวพาไปดูห้องแบบบรรยากาศกลางคืน เปลี่ยนแสงไป นี่นะคะระเบียงที่ว่าตอนเย็นจะมีแสงพระอาทิตย์ตกให้เราดู ก็นี่พวกเราแต่งตัวเข้ากับโรงแรมเวอร์ ห้องนอนค่ะ
I'm starting to think it doesn't have to be this way. I don't have to wash away.
ทุกคนตอนนี้ก็กินข้าวเช้าเสร็จแล้วข้าวเช้าดีมากเอาดีวะ
ดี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 
เออ ควรมา
healthy สุด
ก็คือใครจะมามาเป็นแบบวันสุดท้ายของทริปอะมันจะรู้สึกว่าได้รับการ refreshing พักผ่อนนะคะ อาหาร healthy ผักเยอะ สลัดเยอะ ดีใจ เดี๋ยวเราพาไปเดินดูโรงแรมรอบๆในตอนกลางวันบ้าง
Better to have a short life
กระเป๋าอีก ใบที่บีบีเอามา
that is full of what you like doing
เชียงใหม่นะคะ คือเอสตาเคลลี่
than a long life spent in a miserable way.
สีลาเต้คาราเมล เป็นอีกใบที่คนถามเข้ามาเยอะเช่นเดียวกันค่ะ นี่อยู่ชั้นสอง นี่มองลงไปก็จะเห็นต้นไม้ใหญ่ แล้วก็มุมฮิตด้านล่างตรงนี้ ไปทุกคนในไทยป้ายห้องน้ำชายหรือหญิง เออเราดูออกแล้วว่า อันนี้นะคะ คือ M Men นี่คือบรรยากาศที่ให้ดูเมื่อคืนอะตอนนี้เป็นตอนเที่ยงเที่ยงของวันให้มาดูวิวกลางวัน สวย เดินไป เดินตามเพื่อนที่แผ่นหลังสวยๆไปนะคะ เอาอีกแล้ว
Because
ไหนๆก็มาแล้วนะ คะถ่ายรูปทำงานทำการขายของนิดนึงค่ะ
the moment you have a situation where you are really in control of things, that is to say,
ตอนนี้เก็บกระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเช็คเอาท์แล้วก็จะลงไปหาน้ำอะไรกินแบบว่าพักผ่อนนะ เพราะว่าวันนี้ flight ถูกเลื่อนจากห้าโมงเป็นสองทุ่มทุกคน เดี๋ยวเราไปทำอะไรหาอะไรให้เพื่อนๆได้สนุกกันต่อ
Predictable.
ที่นี่ก็มีสปาด้วยนะ ก็พอดีเข้ามาแล้วมีพี่ therapist ว่างก็เลยจองสปาเลยค่ะ ได้เลยค่ะ
อันนี้จะเป็นน้ำมันธาตุดินนะคะ จะเป็นพวกไพลนะคะ
ค่ะ
เหมาะสำหรับกล้ามเนื้อที่ตึงตัวนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อันที่สองเป็นน้ำมันธาตุน้ำนะคะ เป็นพวกผิวมะนาวผิวส้มนะคะ ตัวนี้ลูกค้ามีอาการเป็นหวัดคัดจมูกจะช่วยได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ตัวที่สามเป็นน้ำมันธาตุลมนะคะ จะเป็นพวกกระดังงาโหระพาตะไคร้นะคะ
ค่ะ
มีสรรพคุณในการช่วยขับลมนะคะ
Very
Firm, yes.
very firm.
So <laughs> needs a lot of massage.
โอเคค่ะ Thank you so much. เหนียวเออใช่ไหมคะมันเป็นหัวไพลค่ะ มันจะช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อได้ดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ เชิญเลยค่ะคุณเจน
นี่ขออนุญาตถ่ายไปอวดแฟน
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะ
อ๋อแล้ว ดีใจมากที่ได้นวด
ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะ พี่ก็มาคาดหวังให้ลูกค้าทุกคนได้มาสัมผัส
ขอบพระคุณพี่เอ๋มากที่
<laughs> โอเคค่ะ ค่ะ
น่ารัก
ค่ะ ด้วยความยินดีเลยค่ะ อันนี้เป็นมะกรูดกับตะไคร้ของเรานะคะ
<laughs> ค่ะ
สองตัวนี้ ตัวนี้ลดการอักเสบบวมเท้าได้ดี แล้วก็ลดกลิ่น หรือว่าเป็นพวกแบคทีเรียเชื้อรานะคะ
ค่ะ
ตัวนี้ค่ะ เป็นเกลือ aromatic salt นะคะ เหมือนกันค่ะ
ค่ะ
ลดการอักเสบบวมเท้าและผ่อนคลายค่ะ น้ำอุ่นพอดีนะคะ
พอดีค่ะ
เอทำความสะอาดเช็ดเลยค่ะ แล้วเสร็จแล้วเราถึงแรปเก็บไว้
อ๋อเออสวย
เขาจะใส่ไฟสูงเนี่ยค่ะ
ค่ะ อย่างนี้หนูอาจจะนุ่งแล้วหนูหนูนอนคว่ำไว้เลย
นอนคว่ำได้เลยค่ะ แรปแล้วก็ห่อห่มผ้าคลุม
วันนี้เราเลือกสปาแบบแบมบูนะคะ ก็คือเป็นสูตรพิเศษของที่นี่ก็คือเขาจะเอาไม้ไผ่อะไปอุ่นให้ร้อนแล้วก็มานวดคลึงบนร่างกายทำให้แบบช่วยคลายกล้ามเนื้อสำหรับคนที่ตึงหนักมากๆอย่างบีบีเพราะว่าก็หลังแข็งมากมากๆเลยค่ะ อืม เปิดปาดแน่ ชาขิงจ้า ผู้ได้คิว มาซ้ำค่ะ มาเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ อ่า กินข้าวต้องกินหวาน ซิตักให้หน่อยค่ะ ขยับ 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 เลย ไปเลย โอเค ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ดูมาถึงตอนนี้ ส่วนใครอยากดูอีกก็มีวันที่หนึ่ง สองด้วยนะ อย่าลืมไปตามดูกัน บ๊ายบาย